แล้วแล้วน้องซอนเห็นเห็นลมพัดมีมีอะไรปลิวไปบ้าง
อ๋อ เห็นตะกร้าครับ
โอ้ตะกร้าปลิวไปกี่ใบลูกเยอะไหม
อ๋อมาเยอะครับ
โอ้นาร่าเก็บทันเหรอลูก
มีแต่หนึ่งครับ
มีหนึ่งแล้วนาร่าเก็บทันเหรอลูก
เราเก็บทันครับครับ
น้องซอน
ออกไปถนนเลยครับ
โอ้ทำไมน้องซอนไม่ไปวิ่งเก็บช่วยนาร่าล่ะลูก
อ๋อก็มันรถเยอะไงครับ
อ๋อเยี่ยมมากน้องซอนกลัวรถชนน้องซอนเหรอลูก
ใช่แล้ว
โอ้น้องซอนก็เลยยืนดูใช่ไหม
เรียนดูครับนกซนน่ะเห็นลูกโป่งนกซนก็ส่องดูปืนครับปืนลำใหม่ของของหนูครับซื้อมาจากบ้านก็คือเห็นตัวต่อด้วยครับตัวต่ออันเล็ก
โอ้ อืม แล้วแล้วปลิวไปไหมล่ะลูก
ไม่ปิวครับ
อ๋อไม่ปลิวปลิวแต่ลูกโป่งกับตะกร้าเหรอ
มันมันชื่อว่า บ้านก็คือ
อืมน้องซอนซื้อซื้อที่บ้านป้าคือไปซื้อกับใครลูก
ใช่แล้ว เห็นของใหม่ด้วยเห็นไปหมดเลยแล้วก็เห็นทรานส์ฟอร์เมอร์ ทรานส์ฟอร์เมอร์สีเลส
มีใครซื้อให้ไหมลูก
โอ้ไม่ซื้อให้
อืม
น้องซันน่ะได้เครื่องบินใหม่มาเลย
ใคร
ได้เลย
ใครซื้อเครื่องบินให้อ่ะ
ไอ เครื่องบินลำนั้นหายแล้วน้องซันก็เลยซื้อใหม่เลย
โอ้โหมันหายเลยไปเอาไปเล่นอยู่ไหนถึงหายแล้วลูก
อ๋อมันหายเองแมลงสาบถึงเอาไปน้องซันน่ะเห็นแมลงสาบมันบินไปนั่นน่ะ
เนาะ
เราไปเลยตุก
น้องซัน
แก ไอ้มันดูว่าลองดูไหมอ่ะ ไม่บอกครับมันพูดได้ไหมครับ
มันร้องตุ๊กแกอยู่บ้าน ลุงโกงกึง
แม่บอกครับมันพูดได้ไหมครับ
มันพูดไม่ได้ลูกมันร้องได้
มันพูดไม่ได้หรอมันลองได้ใช่ไหมครับ
ครับมันร้องว่ายังไงนะ
ตุ๊กแก หนึ่งสองสามเอาเลย
ตุ๊กแก
หนึ่งสองสาม
ตุ๊กแก
ตุ๊กแก
มันมันไม่ร้อนนะ
มันหยุดแล้วมันหิวข้าวมั้งลูก
มันหิวข้าว
มันการเอาข้าวไว้มันกินไหม
มันไม่บอกเลย
มันไม่บอกพูดไม่ได้ลูก
มันไม่มาบ้านเราเลยมันไม่กินข้าวเลยมันไม่ยอมกินข้าวเลย มันสมน้ำหน้า แม่มาพักหิวนม นี่เหรอ อืม
ชน
เป็นวันจันทร์ฉันจะปลูกทานตะวันไว้รอบรอบบ้านพรุ่งนี้วันอังคารบ้านไม่รู้รวยฉันจะปล่อยริมรั้ว ต่อมาก็วันพุธฉันจะปลูกใส่อยู่ ตรงท้ายครัว คุณหาเรื่องขนาดไปตัว มองดูรอบตัวด้วยแต่พันมา พอถึงวันศุกร์ฉันก็ลุกขึ้นมาเวียนรอ หัวใจฉันละพอมองดูต้นไม้ด้วยใจเบิกบาน วันเสาร์ตอนบ่ายๆต้นไม้ หันมาละ นา ดอกไม้เริ่มสะบานแสนสุขสำราญในวันอาทิตย์บูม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 
โอ้โห
ขอบคุณครับด้วยสิลูก
สวัสดีครับด้วยเยี่ยม
ขอบคุณค่ะ